ไฟมาแล้วหนูก็เหยียบเลย ปึ๊บเลยมันก็มาปุ๊บสวนหลังหนูมาพอดีเลยไอ้รถไฟอ่ะ ไม่ได้ชนไม่ได้ชนอะไรเลย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ ก่อพิธีการ ศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี ปฏิบัติกิจ เชิญมาลาหลวงพระราชทานพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พวงมาลาพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พวงมาลาพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พวงมาลาพระราชทานสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีมาถึงณมณฑลพิธีขอ พระสงฆ์นิกรชาวไทยเทิดไทยองค์ราชัน หยุดการสนทนามิบังควรที่จะเดินไปมาชั่วขณะ
เป็นที่อายุเรานั่นแหละ ไม่ไม่ ถ้ามันขึ้นลงลงเราก็ นั่ง
เชิญครอบครัวศิลปินแห่งชาติไวพจน์เพชรสุพรรณและชุดปกติขาววัฒนนั้นกลับที่นั่งเดิม กราบเรียนเชิญท่านณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีประกอบพิธี วางพวงมาลาพระราชทานขอพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกท่านโปรดลุกขึ้นยืนแสดงความเคารพทุกท่านโปรดลุกขึ้นยืนด้วยความเคารพครับ เรียนเชิญพระสวัสดิกรชาวไทยเทิดไทยโอชาทุกท่านนั่งลงตามปกติด้วยความเคารพครับกราบขอบพระคุณ ก่อนที่จะมีภารกิจอื่นใดขอเรียนเชิญคณะของท่านประธานในพิธีบันทึกภาพกับเครื่องประกอบเกียรติยศวันนี้ขอนำเรียนเชิญท่าน ณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านนพฤทธิ์สิริโกศล ท่านพงชีพพงชัยพงชีพพงชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งสองท่าน ได้บันทึกภาพกับ ทายาท ศิลปินแห่งชาติไวพจน์เพชรสุพรรณก่อนที่จะมีภารกิจอื่นใดเจ้าหน้าที่บันทึกภาพกำหนดจุดที่สื่อมวลชนของเก้าอี้ที่นั่ง สามที่นั่ง ก่อนที่จะมีภารกิจของท่านประธานพิธีเดินทางสู่วัดยางไทยเจริญผลวันนี้เรียนเชิญด้วยความว่องไว ทายาทศิลปินแห่งชาติไวพจน์เพชรสุพรรณมาด้านหน้า บันทึกภาพกับคณะท่านประธานในพิธีกับคณะของท่าน ณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีขอบเจ้าหน้าที่กองพิธีการศพช่วยจัดลำดับเพื่อความรวดเร็ว กำชับต่อเวลาบัดนี้ขอเจ้าหน้าที่กองพิธีการศพที่ได้รับประทานให้คำแนะนำกับทายาท ศิลปินแห่งชาติไวพจน์เพชรสุพรรณ นำโดย ศรีภรรยาของท่านอรชรเพชรสุพรรณ
ว่าจะแลบไปหาที่บ้านมันค่อยได้ไปครับเพราะว่าเขาอยู่กลับที่อยู่ใช่ไหม
ที่แรกผมพักที่โพธาราม
เลอ
ที่ไร่รีสอร์ทโพธาราม
อ๋อ
สามพรานไม่ค่อยได้อยู่
ผม เห็นมาให้ลูกชายอยู่แถวนี้ไงแล้วก็รีบมา
สถานีคลื่นอะไรนะลืมแล้ว
อ๋อผมผม อยู่หลายคลื่นทำไว้หลายคลื่น
ครอบครัวทายาทศิลปินแห่งชาติไวพจน์เพชรสุพรรณ เป็นอาเกียรติจาก ท่านประธานในพิธีท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมทั้งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งสองท่าน ท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปท่านนพฤทธิ์สิริโกศล ท่านชูชีพพงษ์ชัย เครื่องประกอบเกียรติยศที่ท่านเห็นเบื้องหน้าสื่อมวลชนทุกแขนงให้การบันทึกว่า เรียก หีบลายก้านแย่งพระราชทาน ประจำผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้น จตุทดิเรกคุณาภรณ์ ในอักษรย่อจอจานพอสะเพา เรียกคำเต็มว่า จตุท ดิเรกคุณาภรณ์ เครื่องประกอบเกียรติยศก็คือหีบลายก้านแย่งพระราชทาน น้ำหลวงอาบศพพระราชทานและกล่องเพลิงพระราชทาน อันนี้เป็นการจัดลำดับ ครอบครัวศิลปินแห่งชาติไวพจน์เพชรสุพรรณ ได้รับเกียรติจากคณะท่านประธานในพิธีประกอบด้วย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่าน ณัฐพัฒน์สุนทรทีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งสองท่าน ท่านนพฤทธิ์สิริโกศลท่านชูชีพพงษ์ชัย บันทึกภาพที่สองจะขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนพฤทธิ์สิริโกศล ชูชีพพงษ์ชัยทั้งสองท่านเข้าสู่ลำดับบันทึกภาพที่สองด้วยความเคารพครับ โดยท่านมีภารกิจ อีกหนึ่งศาสนสถานพิธี วางพวงมาลาพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณศาสนสถาน นามว่าวัดยางไทยเจริญผล ตำบลบ้านดอนอำเภออู่ทองสุพรรณบุรี ครอบครัว ทายาท ศิลปินแห่งชาติไวยพจน์เพชรสุพรรณ กราบขอบพระคุณ คณะของท่านประธานในพิธี คณะของท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านนพฤทธิ์สิริโกศลท่านชูชีพพงษ์ชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งสองท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งกราบบังคม